เอ๊ะมันมีสามชาร์จเว้ย ดู how to เล่น
อยากได้ตังค์
how to เล่นตัวเฮียนี่แพทนี้
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยอ่ะ
เฮีย
เอออย่างนี้เลยอ่ะมึงดูดิ
เนี่ยอุทานคำเดียวกันเลย
เนี่ย เนี่ยแล้วมึงอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างนี้เลยอ่ะเพื่อน
เฮีย
โอ้ยอย่ามาลากมาให้เราสิ
เอา
คือสป๊อก
<laughs>
มึงรับเต็มเต็ม
นะมันจะพาเราไปซื้ออันไหนอะซื้อไอ้
ไม่ใช่ไอ้เฮียโฟเรนรับไอ้สัตว์
ไอ้แดงๆเหรอ
ไก่ปูแล้วไหมอ่ะกูว่าโฟเรนไม่รอดแล้ว
โหนได้รัวๆว่ะ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮีย
โอ้ยคน ผิด
อุ้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้เฮียแพนด้าแม่งมา
โอ้เดี๋ยว
แม่งมาแข็งต่อหน้าโอ้โหอะไรนะ
มันมันท่าอะไรวะเนี่ย ไอ้แพนด้ามันท่าอะไรวะเนี่ยท่าแปลกใหม่อ่ะ โอ้ยกูรอดได้สองตัว
solo queue ไอสัตว์โอ้โหไม่ได้เฮียแม่งโกโรนตีหลบกูโอเคโอเคโอเค
ระวัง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 
เฮ้ย ตันแล้วมันตันแล้วมันตันแล้ว ไอ้เชี่ยโอ้ เฮ้ยไอ้แพนด้า
โอ้เลือด
โอ้ย
โคตรปาฏิหาริย์อ้าว
เอ้ย
แพนด้า
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้กูแทงสุดจัด
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหเหี้ยมันเข้าพุ่มเกือบได้แล้วคอมแม่งเข้าพุ่ม
อีกนิดเดียว
อ๋อมึงจะมึงจะเล่น carry หรือ roam เพื่อนหรือมึงจะเล่น mid lane
เล่นอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้
แจ็คได้ไหม
แบบเล่นแบบแบกๆอ่ะ
โอเค
กูจะเล่น
ไม่ทันละ
<laughs> จัดไป
จัดไป
ต้องเจอวีล่าเหรอ
ไม่เจอมันในเลนหรอก
โอ้ยวิลาไม่น่ากลัวหรอกเฮ้ยมึงเล่นไอ้ไอ้คิกซี่อ่ะมึงยืนไกลๆเลยมึงไม่ต้องตีเลยเว้ยหลังจากหลังๆอ่ะ แบบ
ยืนไกล
มึง skill อย่างเดียวอ่ะ
แต่ว่าทุกไฟที่มึงจะสู้อะมึงต้องกด
ใช่
ulti แค่นั้นแหละ
ที่มึงคือมึงห้ามอยู่ใกล้เว้ยมึงต้องให้เขาเข้ามาไม่ใช่ว่ามึงเข้าไปหาเขาเว้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ๆต้องให้เขาเข้ามา
ก็คือถ้าเกิดเขาเขาเดินหามึงมึงต้องเดินออกอ่ะ ถ้าเกิดมึงแบบพุ่งเข้าหาแล้วเขาก็วิ่งเข้าหาเหมือนกันก็
อาทิตย์ อัน
sad boy อ่ะ เนี่ยที่เหรอ
อืม
ไม่เล่นอันนี้อ่ะเพื่อนตัวใหม่ไม่เล่นตัวใหม่
ไบรอนมันเล่น offlane อะดิ
ใหม่มันหลุดนี่ เอามาเล่นอันนี้ไม่ได้หรอป่ะ
โอ้ไม่มีโบลิโบลิตี้โบ โบลิตี้เลยนะเว้ย
มันมีอ้อยอ่ะมันมีโหนกระแสมันมีพี่หนุ่ม
มึงเล่นสายอึดก็ได้นะเล่นอาโกนี่ฟอร์ดการ์ด
เออ
เออมึงก็เล่นสายอึดก็ได้เนี่ยถ้ามึงแบบ
ถ้ามึงกลัวตายอ่ะ
ตายง่ายอ่ะ ออกอันนี้ก่อนนะเพื่อนรองเท้าเจาะเกาะออกหัวกะโหลกแล้วก็ขึ้นอาโกนี่นะ
ยังไง เออ
มันคืออะไร
จำได้ไหม ไอ้มันกะโหลกมันแบบเจาะเกาะนิดนึงอ่ะเจาะเกาะเว้นนิดนึงอ่ะ
แล้วตอนนี้ให้ออกอะไรก่อน
รองเท้าเจาะเวทก่อน
ก็ออกรองเท้า ใช
รอง่เท้าเจาะเว่ ดูยังไงวะ
มันก็น่าจะอยู่ในเซตแล้วหรือเปล่า มึงกดมึงกดดูช่องเก็บของอ่ะแล้วมึงก็กดไปตรง ตรงรองเท้าใช่ไหมแล้วมึงก็หารองเท้าอันสีแบบสีม่วงๆอ่ะ
รองเท้าสีม่วง
เอาไม่ใช่ขาวเหรอเอาขาวฟ้าฟ้า
อ้าว
มันสีอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ตาบอดสีกันหมดเลย
กดดูเนี่ย สีม่วงนะ
เนี่ยไม่ม่วงเลย
ไหนอะ
มันชื่อ
โอเคม่วงก็ได้ปะ
อ่านชื่ออ่านไม่ออกอ่ะ
ก็ซื้อนั่นแหละ
เออ
อะไรเจาะเกาะเวทใช่ไหม
อืม
กุลสตรีหายไปแล้ว
เออกูบอกแล้วกูชายแท้ไงจูงลืมไปแล้วเหรอ
มีโตโล
ดึงมา
เอ
มาด้วย
สู่ฝั่งนี้ทำไม
ชายแท้
อ่ะ
ไม่ก็โป๊มันไง
อ้าววื้อ
ก็โป๊มันไง
กูวื้อ
skill มึงไอ้เหี้ยเร็วกว่าตีธรรมดาอย่างมึง
ใจเย็นใจ
เนาะ แต่กูนะ กูวางข้างมันเลยอ่ะ
ถ้ากูสอนแบบด้วยลำแข้งนี่ไอ้นี่จะร้องไห้มันอะ
เหมือนเหมือนมึงเหมือนมึงสอนกูเล่นดอทอะนะ
<laughs> อย่าอย่าเข้าไปนะเอามันจุบไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจูสอนกูเล่นดอทกูแบบเล่นไปน้ำตาไหลไปอะ
โหดร้ายจังวะจู
มันมันเป็น
กูไม่ได้ด่าเลยด้วย
มันมันเป็นสิ่งที่กูต้องการเว้ยมันไม่ได้ด่าเว้ยมันเป็นแบบเหมือนเหมือนแบบ emotional damage ไปเรื่อยๆแต่ไอ้สำหรับแบบตอนตอนไอ้จูสอนกูเล่นอะ มันไม่มันไม่สะบดคำด่าแต่แบบคำที่พูดมามันทำร้ายจิตใจกูมากเลย แต่กูก็ต้องทนรับให้ไหวเพื่ออยู่ในสังคมโลกโดตา
เหี้ยหมดพอดี
อืม
ชอบอะสังคมโลกโดตา
มันทำให้กูจิตใจกูแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะ
อ๋อ ทำไมเพื่อนกันเขาอวยกันวะทำไมทำไมฝั่งนี้มันไม่อวยกันวะทำไมมันขิงกันอย่างเดียวเลยวะ
เดินไลน์เซฟ
อืม การมันก็ขิงกันเพื่อบัฟกำลังใจไง
ไม่มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบขิงแบบว่าเราอวยกันเองอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะมันขิงแบบเหมือนเอะขิงแบบตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีอะไรเงี้ยมันขิงกันอย่างนั้นมากกว่า
เฮีย
เรียที่ได้ประเสริฐศรีวะ
เออเอาเอาวะ
ก็ก็สัญญากรไง
มัน มันมันเล่นได้ไหมเนี่ย
อืม อืมมันดึงได้สองรอบเลยเหรอวะฮะ
ก็แค่เกี่ยว
โหดร้าย
เอ๊ะมันมีสามชาร์จเว้ย มึงดู how to เล่น
อยากได้ตังค์
how to เล่นตัวเฮียนี่แพทนี้
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยอ่ะ
เฮีย
เอออย่างนี้เลยอ่ะมึงดูดิ
เนี่ยอุทานมาคำเดียวกันเลย
เนี่ย เนี่ยแล้วมึงอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างนี้เลยอ่ะเพื่อน
เฮีย
โอ้ยอย่ามาลากมาทางเราสิ
เอา
<laughs>
ไม่เว้ยมึงมึงจะกลัวไม่ได้เว้ยต้นเกมอ่ะ
ไม่ไม่คือมึง
ต้นเกมมัน
get ใช่ไหมว่ากูไม่มีเฮียอะไรเลย ulti stun กูก็ไม่มี skill กูก็ไม่มี
เราจะช่วยช่วยช่วยโฟเรนละเราช่วยเออเฮียเรียบร้อยเรียบร้อยโฟเรนตัวระเบิดละมึงไม่ต้องกลัวเว้ย
ไม่สนมึงก็แค่ต้องเดินตาม ต้นเกมมันอึดอยู่แล้ว
เนี่ยแล้วมึงก็ซื้อ มาร์ทอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะมันแบบว่ามึงกดไปตรงเวทอ่ะช่อง
งั้น
เป็นกะโหลกสีขาวอะมึง
ทั่วไปมันจะมี spot mask อยู่อ่ะหน้ากากสีขาวๆอ่ะ ราคา
ไหนวะหน้ากาก อันไหนหน้ากากวะ
spot mask อะราคาเอาหกร้อยเก้าเอ้ยเก้าร้อยหกสิบอ่ะ
เย้
อ่าสป็อกมาร์ก
เออ
โอเคสป็อกมาร์กซื้อลง
มันชื่อนั้นจริงป่ะ
วันนี้จะตายมาเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เอ้ยอันติขึ้นบนอันติขึ้นบนอันติอะไรขึ้นบน
คือสป็อก
อ่ะฮะ
มึงรับเต็มเต็ม
มาร์กมันจะพาเราไปซื้ออันไหนอ่ะซื้อไอ้
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโฟเรนรับไอ้สัตว์
ไอ้แดงๆเหรอ
ไก่ปูแล้วไหมอ่ะกูว่าโฟเรนไม่รอดแล้ว <laughs> คือกูกูกูช่วยมึงไม่ได้นะโฟเรนมึงต้องเข้าใจด้วยโดนแบบนั้นอ่ะ
สองสาม เจ็ด แปดเก้าสิบ
เฮ้ยลูกกูอุ้ย
อุ้ย
มันจับอย่างนี้ได้เลยอ่ะมึงมึงเห็นปะ
เห็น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 
ฮะ
เห็น
เหี้ยยังไงดีวะเนี่ย โอ้
อะไรคือซีซีเยอะจัง ซีซีคืออะไร
เอ่อ crowd control อ่ะ
ตัน พวกนั้นแหละ
ก็คือ stun นั่นแหละ
เออ
stun ล็อกขา
ก็ไม่ดีเหรอ
slow ใบอะไรเนี่ย crowd control หมด
ที่มันเยอะ
แล้วมันมันไม่ดีเหรอ
อ้าวเรียบร้อย อุ้ยเพื่อนกูยังไม่ตายดีมาก
โคตรดีเลยบอกเลยถ้าเกิดว่ามึงโดน combo แบบไอ้เฮียเฟอร์เรนเมื่อกี้ไปเนี่ยคือมึงร้องไห้
แล้วก็ตาย
ว้า
ไม่เห็นว่าโทษที
คือขาไม่ได้แตะพื้นเลยนะเว้ยไอ้เฟอร์เรนตายเมื่อกี้
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ เอาอะจังหวะนี้ฟาดโอ้โหเฮียแม่ง ulti หลบไปได้ ยังไงกูแทงอีกทีนึง
ตายห่าซะมึง
อะมาเอาขาเพื่อนกูเหรอโอเคได้โอ้เฮีย
<chuckles>
เกือบ damage ไม่พอฆ่าไอ้โตโร่
ไอ้ความโดนจุ๊บ
เฮียมันจุกกู มันหลบ ulti กูอะ
โตโร่แบบจะตายก็ไม่ตายจะตายก็ไม่ตาย
กูควรเล่นดาบหรือควรเล่นขวานดีวะเกมนี้มันจะมีคนแทงพอไหม
พอเลยเฮ้ยพออยู่แล้วไอ้เฮียแนวหน้าเยอะชิบหายเลย
กูอยู่แนวหน้าจริงแต่กูไม่ได้ถึกขนาดนั้น
ผัดผัดกันแทงไงมึง
โอ้ไปเอาบัฟฟ้าใครมาเนี่ย
ว่าฟ้าอ้อยไง
เหรอ
เออมึงฆ่าอ้อยได้
โอ้ยได้เหรอ โอ้ยโอ้ยระวัง ว้าว
โฟเรนได้ไหมโอ้โหเฮียไม่ได้วะมันสามหนึ่งวะโอ้โหเฮียเอาอะไรไปได้วะ
เฮ้ยมึงอย่ามึงมึงอย่าแช่เลน
เลล่าเลนบนแม่งสามคนอะต้องได้แล้วโจ๊ก โอเค นี่แตกไป
แปลว่ามัน แปลว่ามันกำลังจะลงมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วแปลว่าอ้อยกำลังจะมาสับเราใช่ไหม
ใช่มันลงจะมากลาง โดนละ รอเคคลิปอย่างเดียวเลย
เออ แมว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 
ไอ้ที่มันเคลียร์คีปไปกี่ชุดแล้ววะเนี่ยทำไมมึงไม่ไม่รวยสักทีวะ เดินตามไปจูเลย
ตังมัน
เฮียอย่างเดียว
จังหวะเนี้ย
น้อย
ตอนเดินเกมละ
ตังมันน้อย
ไม่เป็นไร
เดินไม่ทัน เดินไม่ทันแบบจริงจังมาก
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันดึงไม่ได้
ดึงมา
<laughs>
ระยะมันถึงแล้วมันดึงไม่ได้
โอ้ยเลนกลางแฟดหลบ โอ้โหโดนโหนอีกชุดหนึ่ง
ไม่นะ โหนกระแส โหน กระเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมาทำอะไรตรงนี้อะ
บรุม โอเค
เอาเฮีย
เฮียเอ้ยแม่งตีไม่ตายสักทีไอสัตว์โอเคตายละ
เฮ้ยมีคูลดาวน์ด้วยว่ะเฮีย มันไม่ได้มันไม่ได้แบบโหนได้รัวๆว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮีย
โอ้ยคน ผิด
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮียแพนด้าแม่งมา
โอ้โหเดี๋ยว
แม่งมาแข็งต่อหน้า
มันมันท่าใหม่วะเนี่ย
โอ้โหอะไรนะ
ไอ้แพนด้ามันท่าอะไรวะเนี่ยท่าแปลกใหม่อ่ะ
เออมันกลัวกูสวนหรือว่าอะไรอะแต่เมื่อกี้คือถ้ามันกระโดดกูกูตายแล้วอะแต่มันไม่โดดอะ
รอกระโดดคนอื่นเหรอ
เออกูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อืมรอโดดเราไงโดนคิกซี่
แต่เฟอร์เรนได้บนอยู่
หัวแตกเลยอะ
เฮียเฟอร์เรน ไม่ได้บนด้วยว่ะ
แกมันเล่นยากว่ะ
โดนแล้วเฟอร์เรน
คิกซี่เลือดออกหัว
อ้าวเฮียว่าวดอกว่าวไอ้สัตว์เอ้ย วาบกลับเลย
<chuckles>
<laughs> เออ กูเห็นเต็มสองตาเลยเมื่อกี้เฟอร์เรน
ลงตานะเพื่อน
ดอกว้าว
เพราะมันได้ดาร์ก อิ้ว
ลำบาก
เฮ้ย
อิ้ว
ลองโดดๆไป
ทำไมรู้สึกว่าตีมันไม่เข้าเลยวะ
ไม่ได้ ต้องออก จูไม่เล่นนะ โอ้
ไม่เล่นอยู่แล้วแหละแต่แบบเมื่อกี้มันลึกไง
โอ้โห โอ้โหเหมา
ซีซี ฟารุค่าแม่ง stun เยอะจัด
เหมาลำ
stun วิล่า stun อ้อย stun ไอเฮียแพนด้า stun โตโร่ไอสัตว์
ต้องออกล้างแล้ววะ
ซุปเปอร์สตัน
ไอ้เหี้ยลืมบอกให้ออกอ่ะคนนี้ no ยืนไม่ได้โอ้โหเอาวะ
โอ้แฟด
มาลงไป
โอ้ยโดนชิปหายละกู ยังไงจูไม่ได้ อย่า
กูไปรับหน้าให้มึงเฉยๆเพื่อน
โอ้ย
เหี้ย ถอยถอย
เชี่ย ชิบหาย
โอ้โห
ถอยเลย
สตันแบบ
เชี่ยอ้อยอ้อยแม่งตึงจัด
สตัน
แม่ง stun แบบฟาโรค่าแม่ง stun โคตรเยอะไม่รู้จะทำยังไงดีเลยอะ
เหี้ยแม่งตึงเหมือนเล่นกี่ดาวเลยวะอันนี้คือการ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ย
re-rank วันแรกปะ
ใช่ เพิ่งรีวันนี้
อ๋อโอเคกูเข้าใจละ
กูอยู่กูอยู่
โอ้ย
Overlord ห้า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แก้มมึงเอามึงออกเซตไหนวะทำไมมันบางบาง
ก็ยังไม่รู้เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเซ็ตของให้แกม
เอ่อ
โบร
เอ๊ะ
<laughs> เห็นรอยมาแล้ว
โอ้โคตรนาน
มันโยนมันยิงมาจากบ้านนะคือนานแล้ว ฟาโรค่ามันยืนรวมกลุ่มกันการนี้เราคือเล่นไม่ได้
เอ้ยขอโทษอย่าเหยียบดอกไม้นะ
เฮ้ยทำไมมันเบาจังอะน้อง
แตก
หุย
ใช่ไหมทำไมเราเบาจังเลยอ่ะ
โอ้ยกูรอดแล้วสองตัว
solo queue ไอสัตว์โอ้โหไม่ได้เฮียแม่งโกโรนตีหลบกู
<laughs> solo queue
โดนมัน solo queue ตอนนี้ เฮียอ้อย กูรู้ตัวมันเก่งอะแต่แบบ
เล่นกันแบบ
ถ้ามันอยู่ในมือของคนที่แบบเล่นมันพิวอะก็จะเก่ง หุยเอ้าแพนด้าพลาดโอ้โหเฮีย skill ไม่โดน ยังไงโตโร่
โอ้โหโตโร่
ยกไม่ขึ้น
ขออนุญาตเคลียร์คลิปนะคะ
โคตรถึก ฟอร์เรนยังไงจุบชับ โอเคได้อยู่
ขออนุญาตเคลียร์คลิปนะคะ
แต่ dark ตัวหน้าเราเสียคือเราเสียสามทางแน่นอนอะ ถ้าเทียบ dark กับตาอีกกี้แล้วคือเราเคลียร์ creep ไม่เก่ง
เฮ้ย เฮ้ยเลนล่าง โอ้โห
โอ้แตกอ้อยมันโหนไปตรงไหนก็มีคนแตกก็บอก
มันแรงจังอะมันเกิดเหรอ
ใช่ โคตรเกิดเลยอะ ไม่เกิดธรรมดา โคตรของโคตรเกิด
เกิดมาก
เงินมันหมื่นหนึ่งอะคนที่รวยที่สุดในทีมเราแม่งเงินแปดพันคิดดูมันเกิดขนาดไหน
ๆอืม แต่นี้ก็รวยเต็มที่นะเราต้องดูดาวเพื่อนระวังตานะคอมไม่ใช่แต่ถ้าเกิดคอมเอาแบบถ้าลอยได้เราก็ได้ดาวตีแม่งเลยไหม
ไม่เขาไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมันอยู่ไหนไง
เฮ้ยเนี่ยกูมาโซนสูงไม่มี
อ๋ออยู่ล่าง
เอาดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวกูไปโซนสูงแบบ
เปิดอันติใส่ดาร์กไหม
มันรู้แล้วหรือเปล่าวะ ต้องละต้องละ กดเลยกดเลย โอเค
เจ็บ
ได้ไหม ขออ้อยอ้อยคืนได้ปะ
ตายได้หมดตายหมดตายหมด
โอเคโอเคโอเค
ระวัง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 
เฮ้ย ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยไอ้
โอ้เลือด
โอ้ย
แพนด้า
โคตรปาฏิหาริย์อ้าว
เอ้ย
แพนด้า
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้กูแทงสุดจัด
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหเหี้ยมันเข้าพุ่มเกือบได้แล้วคอม แม่งเข้าพุ่ม
อีกนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยอาจจะจบได้
เหี้ยสวยว่ะสวยสวนสวนโคตรสวย
อาจจะแค่อาจจะนะ ไม่ทันว่ะได้ป้อมหนึ่ง
จบไม่ได้มีอ้อยรีบถอยเลย
เออ
อุ้ยสวยไม่ใช่โดน
มันโหนมาหากูแน่นอนสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
เอ้ยปล่อยปล่อยเล่นไหนลืม
เป็นล่างก็ได้มั้ง
ปล่อยเลนล่างไหม
ปาก
ตอนนี้ต้องตอนนี้ตอนนี้เราเราคือเราได้ไฟหนึ่งมาละถ้าได้ไฟแบบเมื่อกี้อีกไฟหนึ่งอะชนะแต่จะได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ฝั่งตรงข้ามมันจะประมาทเราไหม
นี่ไงประมาทไหม
อ้าวประมาทแล้ว
เอาเชีย โอ้โหกูเนี่ยประมาทเอ้า
กลัวมันโหนมา นั่นแหละ
โอ้
โอ้มันตีเรา
อุทัน
ตายห่าเลยนะไอ้เหี้ย
โอเคได้ อ้อยอ้อยทำอะไรเอาอ้อยแตกเอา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 อ้อยโยนอ้อยโยน
อุ้ยโง่อะไรโง่ มานี่มานี่
ตีธรรมดาโอเคเฮียชนะไอสัตว์ขี้บอล
แต่ไม่มีคีป
เราคีย์บนไหม
มีมีมีขี้บนขี้บน
ได้เหรอ
จบได้จบได้
ตีบนตีบน
จบได้เพื่อนจบได้มาจบเพื่อนมาจบแพนด้า
มีแพนด้านะ
แพนด้าก็แค่แพนด้าเอาวะถ้ากูไม่โดนโดดจบได้ไหม
แพนด้า
โอเคจบละ จี จี
โอ้ตีป้อมกันแรงยังไง
อิชอิช
อืม เย
อืม เย้
ชนะได้ไงครับเนี่ยชนะได้ไงครับเนี่ย
้ แม่ง
โอ้แพ้แม่งไฟไฟดาร์กเลย
ไฟดาร์กเลยอ้อยแม่งโยนไอ้เหี้ยแล้ว
ตัดสินอะ
อ้อยแม่งไม่ใช่อ้อยดิไอ้ตรงกลางนะแม่งโยนตรงกลางนั่นเลยตรงกลางแบบไฟท้ายที่ชนะ <laughs> แต่แต่มันมันพลาดตั้งแต่ตรงดาร์กแหละ
คงคอนเซ็ปต์แรงค์ไทยไฟต์เดียว
<laughs> คงคอนเซ็ปต์
<laughs> จริงจริง
จริง แรงไทยไฟเดียวใครพลาดคนนั้นแพ้
เขาเล่นกันหนึ่งไฟกูไม่เล่นเล่นโซยแต่ว่ามันก็มันก็มีจังหวะเท่อยู่แหละแต่ว่าตัวอื่นเล่นง่ายกว่าไง
อ๋อทำไมวะอ๋อ อ๋อ
แต่ว่ากูเล่นลัมเบอร์ไอ้ที่มันจะตอกทันเหรอวะ
ไม่รู้